สวัสดีค่ะ ทักทายจากญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ มื้อนี้มาเก็บลูกพรุนกับลูกสาวจ้า ฮัลโหลลูกสาว ลูกสาวสวยเหมือนแม่ มื้อนี้ญาญ่าได้เทคนิคไอเดียดีๆ มาเก็บลูกพรุน แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกค่ะ ฝนลิ้นญาญ่าก็เลยใส่อันนี้มา นั่นค่ะเนาะบรรยากาศดีตอนเช้า โอ้ย หายใจเต็มปอดสดชื่น สดชื่น สูดเขาก่อนค่ะ บานนี่เบิ่งมื้อนี้ญาญ่าเก็บบักอันลูกพรุนเด้อค่ะ ญาญ่ากางโฮมกางโฮมแล้วก็คูคูคูลง เร็วขนาดจ้า ได้เทคนิคใหม่แล้วบัดนี้บัดนี้เก็บลงอันโฮมแล้วก็เอาคุมาตุ่มใส่ไหมคะโอ้ยไวหลายไวหลายนี่นะคะเฮ็ดเร็วขนาดพุ่นเต็มโฮมแล้วบัดนี้ เอาคุถังมาใส่ลูกเอาคุถังมาใส่เฮาโอ้บัดนี้ข่อยคือสิได้เทคนิคดีๆสิบอกสามีซื้อเป็นผ้ายาง หาเทคนิคเบิ่งว่าเอ่อเอาเอาเอียงมาลูกเอียงมา เอียงมาแล้วก็เก็บเก็บใส่เออ นั่น เอาความนี่ค่ะก็เอียงง่อยมากบัดนี้ ก็เอาใส่พิมพ์พิมพ์น้ำมันจะเข้าลูก เออ พิมพ์ช่วยเก็บ อันไหนลูกเสียมันก็เห็นนะลูก เนี่ยค่ะ มันก็สำบายกว่ากัน โอ้ยง่ายก็ไปเก็บทั้งต้น คูโคบโคบลงเพราะว่า อ่า บักลูกพุ่นถ้ามันสุกแล้วมัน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 ร่วงเลยแหมค่ะ มันอันสุกแล้วเฮาเอามือซ้าวเข้าไปมันก็เหียคือเมื่อวานที่ญาญ่าเฮ็ดคลิปนะคะมันก็เหียใส่มือเฮาเลย อันนี้ญาญ่าก็เลยคิดว่ามาลองเอาโฮมไปเฮ็ดตุ่มมึงกันนะ มันก็เลยเป็นเทคนิคดีๆ ไอเดียดีๆ เราเร็วพร้อมค่ะ ก็เลยสิได้เทคนิคว่า อาจสิให้สามีซื้อเป็นผ้ายางหรือเป็นอีหยังเดี๋ยวสิเฮ็ดแบบนี้ให้เราเบิ่งเพราะว่าค่าชั่วโมงเวลาคนงานเก็บมันก็แพงเนาะค่ะเนาะหาเทื่อเราไอ้ลูกไอ้นี่มันมันราคาบ่ค่อยบ่ค่อยสูงนะคะ แต่ว่าสวนเฮาก็ขายถือถือผู้อื่นเขาขายกิโลละห้าบาทหกบาท อยู่สวนขะหน่อยขายกิโลละสองยูโรหม่องอื่นเขาขายสี่บาท เอ้ยสี่ยูโรห้ายูโรคุณสามีเราหน่าใหญ่ค่ะรถแหลกแจกแถมมาทางนี้ลูกทางนี้ดกมาทางนี้ ตุ่มมาทางพี่ลูกเอามาอีก เอาเอาเทน้ำเอาก่อนเทน้ำอุ้ยเฮียเฮียเอาเอาเอาโลดสันพุ่นน่ะสู้นึซื้อมันกับเฮียไหมค่ะพุ่นน่ะภาษาเขย่าซื้อ <laughs> เขย่าเอาก็ได้ลูกพุ่นน่ะเฮียโคบโคบลงอุ้ยอยู่พื้นก็หล่นเต็มอยู่เมื่อคืนมันมีฝน
มันจะลูกใหญ่
เออมีฝนมันนี่อยู่พื้นมีต้นไม้ใหญ่ๆบัดนี้ อันเฮียลงเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็บ่อยากเก็บดอก มันเสียเวลาค่ะก็สั่นเอาทั้งต้นพินละ นี่ คูบคูบคูบลงมึงดูค่ะเบิ่งดู คูบคูบลงเฮียคูบคูบลง <laughs> แปลว่าหยังละคูบคูบโอ้ ย เบิ่งดูค่ะพุ่นน่ะ มันข้าวเดียว โอ้เทคนิคญาญ่านี่สลาดเสลียวอีหลีว่าสมกับเป็น คนสลาดอีหลีตัวนี่ผู้ใดว่าโง่ก็บ่เครียดเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าขน้อยสลาด ผู้ใดว่าผู้ให้ก็บ่เครียดเพราะว่าขน้อยงาม เฮ้อเว้าแล้วก็อยากหัวเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ชีวิตคนเฮาก็ส่ำนี้ล่ะฮักเจ้าของอวยเจ้าของ ไปเฮ็ดอีหยังชีวิตมันทุกข์หนักหนาแท้มีทุกข์ปานใดก็ฟ้าวสลัดออกให้มันไวๆอย่าไปหาทุกข์โดน คันทุกข์แล้วก็อยากรวยว่าติเออ เว้าเรื่องทุกข์หนึ่งก็มาทุกข์หนึ่งได้เด้อค่ะเด้อ มาลูกมามาเขี่ยใส่ถัง มามาหันมาหันมา จับดีๆจับดีๆเอาช่วยแม่เขี่ย
วันหลังต้องเอาถ้วยมาด้วย
คุณนะคะ เอาถ้วยมาเอาเอากระชอนเอากระชอนมาซาวใส่ <laughs> เอากระชอนนะเอากระชอนมาซาวเลย เบิ่งดูค่ะโอ้ไอเดียญาญ่าดีอีหลีโอ้สลาดป่านนี้ คนนี้หยังมาสลาดเสลียวแท้ ก็ย้อนได้เป็นคนสวน <laughs> นั่นล่ะเนาะ ก็ย้อนได้มาเฮ็ดสวนละแม่สลาดเสลียวป่านนี้เทคนิคดีๆนี่มาจากญาญ่าหลายแล้วเด้อคุณสามีนี่ โอ้โอ้โอ้หกแล้วลูก เอาเอาหอบใส่ซอยซอยกันเร็ว โอ้ยพี่มันหล่นลูก
น้องก็เทให้มันลงไง
เทก็ดูหน่อยไหมล่ะมันก็หกหมดเนาะ
ปวดหลังเลย
เอา เอาฟ้าเอาฟ้า มือนี้ยังบ่กินให้เบิ่งโอ้ยกินละระบายดีอีหลีเด้อค่ะบักลูกพรุ่นนี่ ลูกค้าเอาไปเฮ็ดแย้มเฮ็ดหยังเขาเจ้าก็เอามาฝาก ลูกค้าก็มีแต่คนน่ารักน่ารักหมุนมาลูกหมุนมา หมุนหมุนเออพุ่นน่ะโฮมก็สีสวย โฮมอันนี้ก็เป็นโฮมของแถม <laughs> สามีได้มาแต่อันใดบุ ย่าย่าคอยได้โฮมมาฝากเจ้าพะนะเจ้าซื้อมาติบ่เขาแถมข่อยพะนะโอ้ย
ไม่ใช่ข้าวแถมกับเครื่องอันนั้นเหรอ
เขาแถมอะไรไม่รู้แม่จำไม่ได้ตาตาเอามาแม่ว่าแม่นเราซื้อมาให้ แม่เลยว่าเจ้าซื้อมาติบ่เขาแถมเจ้าก็เบิ่งยี่ห้ออยู่ปะอันโฮมแน่แม่พะนะ เอาเอาไปทางไหนอีกลูก <laughs> เฮ้ยมวนมวนมวน
นี่ไงทาง
กูดไอเดียฮะเอาเถิบออกขาออกไปลูกเอาเอายกยกพวงนั้นขึ้นก่อนยกพวงนั้นขึ้นอืม พูดนะคะเอาเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสางลงสางลงเลยค่ะโอ้ มาสำบายแต่ย่าย่าเอ้ย สามีสิยองมาสลาดบ่นอ นี่มันสิเคาะหัวสมองข่อยอีกนอ
แล้วก็สิบอกว่า
<laughs>
โฮมมันสิพัง
เออเราสิว่าโอ้ยห่มพังว่าติ โอ้ยผู้ข่อยก็สลาดป่านนี้ล่ะเฒ่าเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งดูคุโคบโคบลงพุ่นน่ะค่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะ คุโคบโคบลง เออเขย่าเอามันก็ลงเลยลูก เออเขย่าแต่ว่าขังเทิงมันสิ เนี่ย พุ่นน่ะ เฮาล่ะเสลียวสลาดก็ดอกเต็มสองทางไปลูกเต็มสองทางไป
สองแล้วนี่
ฮะ
พอแล้ว
พอยัง
ล้นแล้วนี่
เอาเหรอ สตอปเพิ่นสั่นพุ่นน่ะสตอปพนะเจ้าของแห่งบ่หยุด นะคะ เฮ็ดสวนแต่ละมือเอ้ยม่วนหลายม่วนหลายเดี๋ยวเอาพวกนี้ก่อนพวกนี้ก่อนมันงามมันงามนะ นะอุ้ยเหียเหียหอดยอดใหม่เอาเอาเหียเหียออกไปหมดละเหียออกไปหมดละเอาเอาเอาละเอาละเอาละ เต็มยัง โอ้โฮมกะฮักบัดนี้เอา เอามาซาวใส่ลูกซาวใส่พุละคุซาวใส่ให้มันเต็ม เว้ย โอ้ยลูกข่อย ลูกข่อยเก็บมันเฮ็ดคุงุ่ม เนี่ยค่ะก็เก็บใส่คุใส่ถังไปเนาะค่ะเนาะ เอาเดี๋ยวเก็บนะลูกโอ้ยแม่ว่าสิไปให้เบิ้งอันให้ท่านผู้ชมเบิ้งบรรยากาศต้นไม้ใหญ่เพิ่นบังซ้ำเอาเก็บก่อนขั้นสั่น เฮาสิได้เอาไปขายหน้าสวนมื้อนี้ลูกค้าสั่งบักอันลูกพรุ่นวันนี้ผู้หญิงคนไทยพี่ๆคนไทยน้องๆคนไทยก็จะมา มีออเดอร์ประมาณเกือบสามสิบ สี่สิบกิโล กินแล้วติดใจ มาแล้วมาอีกค่ะพี่ๆคนไทยน้องๆคนไทยพี่น้องคนไทยมาซื้อกันหลายค่ะมาซื้อที่สวนไก่ปันไดกับพากันมา โอ้ยเพิ่นก็ว่ามันแสบเนาะค่ะเนาะ ย่าอยากกับแถมเลยล่ะ เพิ่นให้ย่างกินอยู่ในสวนจนอิ่ม แสบหลาย <laughs> กินเลยสันดอกอันน้องพี่น้องคนไทยก็เกรงใจเฮาเด้ก็ว่ากินเลยบ่เป็นหยัง คนเฮาเนาะค่ะเนาะก็กินได้แค่อิ่มนั่นล่ะนั่นพังแล้วโฮมเฮาโฮมของแถมเนาะลูกเนาะ <laughs> โฮมของแถมมันเลยพังไว้ เอาลูกเสียออกเลยเด้อลูกเด้อ เพราะมันมีลูกเน่าไงแม่แม่ก็เก็บทิ้งเลย มันก็ดี สะดวกด้วย เอาหมุนมาลูกหมุนมา เอาเอา เอาดึงออกไหมลูก เอา เอาเก็บลูกเก็บ มันข้าวเดี๋ยวเต็มสองคุแล้วโอ้ย เอาอีกไหม มันยังไม่เต็มนะลูก เอาเอาทางไหนอีก
หนึ่งต้นนึง
มามามาทางนี้มาเอาทางนี้คุณนะโอ้ย รอบนี้ล้นคุ รอบนี้ล้นคุคุณนะคะดก ดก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 เขย่าเลยลูก แต่น้ำมันโดนเราเพราะเมื่อคืนฝนตก เอ้ยหูแบบนี้ข่อยเฮ็ดแตะโดนแล้ว ข่อยห่วงแตะคืดออก ห่วงแตะสลัดห่วงแตะคืดพ่อมือนี่แหละคืดจังไหนบู๊นั่งอยู่ดีๆก็คืด อ้ายมันลวงง่ายหน่วยเฮียข่อยก็เสียดายข่อยคืดว่า เอาโฮมไปลองเฮ็ดเบิ่งกันนะพันนะ โอ้เลิศเลอ
ล้นแล้วนะนี่
perfect ล้นแล้วลูกไปเอาเอาคู่ถังมาเอาคู่ถังมาลูกพอแล้ว พูดนะขั้นว่าหล่นก็เคลียร์บ่เศร้ามันมวน <laughs> มาเอาคู่ถังมาช่วยกันเก็บลูกเอาลูกเน่าออกเลยสิลูกเน่าค่ะ เดี๋ยวย่าอยากกินให้เบิ่ง อืม อืม หวาน อันนี้พันยูนา ยูนายูนา ยูนา อมเปรี้ยวนิดนึงค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ เก็บลูกเก็บแม่ถ่ายคลิปกัน แม่ถ่ายคลิปฝากทั้งบ้าน เบิ่งดูค่ะเบิ่งมันเฮียเดี๋ยวเบิ่งมันเฮีย พิมพ์ดูพิมพ์เสียดายเนาะเต็มอยู่ค่ะผุนมันเฮียอยู่พื้น ย่าๆเสียดายแห้ง จะมี พี่น้อง เขียนคอมเมนต์เขามาว่า ที่มันร่วง เก็บไปแปรรูปได้ไหมเก็บได้ค่ะเพราะมันมีแต่ลูกดีๆลูกเสียกับมีแต่ว่า ลูกคือมันร่วงง่ายเนาะค่ะเนาะมันก็เฮียปับปับปับลง ผลนั้นอยู่พื้นมีแต่หน่วยดีๆด้วยค่ะนี่ที่ย่าๆเก็บขึ้นมา หลายอีหลีเสียดายค่ะ ให้เบิ้งอุ้ยโทษค่ะขอโทษ มือถืองุ่มพุ่นนะค่ะมันเฮียลงพื้นนะเสียดายอีหลีได้พุ่นนะเบิ้งดูค่ะเหมือนขึ้นฝนฝนตก ภาษาฝนสู้หน่อยๆก็เฮียได้ค่ะบักลูกพรุ่นนี่ เอ้ยเสียดายเสียดาย เต็มอยู่ค่ะ พุ่นนะต้นนี่จนโบเมด <laughs> คือมันเขามาลักบุล่ะ เฮ้ยพุ่นนะค่ะมันดกอีหลีดกอีหลีพุ่นนะค่ะเบิ่งดูค่ะพุ่นนะเฮีย เฮียลงไปแต่เสียดายอีหลีเด้อค่ะเนี่ย ย่ายาก็อยากเก็บไปเฮ็ดตากแดดตากแห้ง ลูกพรุ่นแห้งอยู่ แต่ก็บ่มีเวลาอยู่หน้าสวนงานกันหลายค่ะบักเชอรี่คันบ่เก็บก็สิเน่าถิ่มเพอเชอรี่มันเป็นราคากว่าบักลูกพรุ่นมันราคาถูกแต่คุณสามีจักเป็นหยังเราคืออยากปลูกแท้บุ แต่ สงสัยแล้วหนาใหญ่ค่ะได้รับคำชมจากลูกค้าว่าลูกพรุ่นแสบ <laughs> ไปลูกไปพับล่ม เอาโอเคค่ะมื้อนี้ ย่าย่า บ๊ายบายก่อนนะคะ มันเป็นมันเป็นลักษณะภูเขาค่ะบางนี้มันเป็นเนินขึ้นเลยสิ ยางขึ้นยางลงกับเมื่อย ญาญ่าขอบ๊ายบายก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะเดี๋ยวมือหลังญาญ่าสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกกับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอยู่สวนใดเนาะค่ะเนาะน้องพีบ๊ายบายลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะ